สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุขครับ คืนนี้คุณกำลังอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพัง ก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปนะครับ คืนนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปยังดินแดนที่เงียบงาม ราวภาพวาด เมืองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอิระวดี ซึ่งในครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางความรุ่งเรืองของประเทศพม่า เรากำลังพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เกิดมาโดยที่ไม่คาดคิดว่าจะต้องแบกรับมรดกแห่งบัลลังก์นะครับ พระองค์ไม่ใช่นักรบ ไม่ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์สงคราม แต่เป็นกษัตริย์ที่ต้องนั่งบนบัลลังก์ในช่วงเวลาของการล่มสลาย พระองค์ทรงพระนามว่าพระเจ้าธีบอ กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์โกนบอง เช้าวันหนึ่งในเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช 1878 เมืองบันดาเลที่ตื่นขึ้นมาท่ามกลางความสงบที่ผิดปกตินะครับ ท้องฟ้าถูกย้อมด้วยหมอกจางจากเทือกเขาชานรัตยะที่ทอดยาวทางทิศตะวันออก เสียงระฆังวัดจากพระราชวังดังกังวาน แต่ในบรรยากาศภายในของกำแพงวังล้วนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ พระเจ้ามินดง กษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม และเคยพยายามนำพม่าสู่การปฏิรูป ทรงประชวรหนักครับ และอยู่ภายในพระราชฐานชั้นใน พระชนชีพของพระองค์กำลังจะสิ้นสุดลงในไม่ช้านะครับ และยังไม่มีผู้ใดที่พูดถึงเรื่องของการสืบทอดราชบัลลังก์ ราชสำนักพม่ายุคนั้นมีความซับซ้อนมาก มีเชื้อสายราชวงศ์หลายสาย แล้วก็มีพระราชโอรสของพระเจ้ามินดง ไม่น้อยกว่า 30 พระองค์ บางพระองค์เกิดจากพระมเหสีหลวง บางพระองค์อาจจะเกิดจากพระมเหสีรอง แต่ว่าทุกคนล้วนมีการสนับสนุนการเมืองที่แตกต่างกันออกไป ทั้งบรรดาแม่ทัพ ขุนนาง เสนาบดี หรือแม้แต่เหล่าพระญาติในสายพระโลหิต ก็มีการเคลื่อนไหวกันในเงามืด รอจังหวะเพียงชั่วลมหายใจสุดท้ายของพระเจ้ามินดงครับ ท่ามกลางหมู่พระโอรสเหล่านั้นนะครับ มีพระโอรสองค์หนึ่งที่อาจไม่ได้ดูโดดเด่น ชื่อว่าพระเจ้าธีบอ เป็นพระโอรสองค์สุดท้ายที่ประสูติในปีคริสตศักราช 1859 จากพระเจ้ามินดงกับพระนางอลองตยี พระองค์ได้รับการศึกษาอย่างดีภายในพระราชวังนะครับ แล้วก็มีอุปนิสัยสุภาพ เรียบร้อย สันโดษ ที่สำคัญยึดมั่นในพระธรรม โดยทั่วไปเนี่ยบุคลิกของพระองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่หมายจะขึ้นครองราชย์ในหมู่เชื้อพระวงศ์ เจ้าชายธีบอแทบไม่มีบทบาททางการทหาร หรือว่าการเมืองมาก่อน ที่สำคัญเนี่ยถูกมองข้ามจากฝ่ายต่างๆด้วยซ้ำนะครับ เมื่อพระเจ้ามินดงประชวรหนัก แล้วก็ไม่ได้มีการตั้งรัชทายาทอย่างชัดเจน ฝ่ายพระนางอลองตยี และพระธิดาคนโปรดของพระเจ้ามินดง คือเจ้าหญิงสุพยารัตน์เริ่มขยับตัวครับ สุพยารัตน์ไม่ใช่สตรีธรรมดานะครับ พระองค์เป็นคนที่มีความฉลาด เด็ดขาด มีความสามารถในการอ่านสถานการณ์ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในพลังของพระมารดาก็คือพระนางอลองตยี เจ้าหญิงสุพยารัตน์ไม่ได้มีความต้องการเพียงให้พระเชษฐาก็คือพระเจ้าธีบอเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์เท่านั้นนะครับ แต่ตัวเธอเองก็หมายมั่นว่าจะขึ้นเป็นมเหสีหลวง เพื่อที่จะควบคุมอำนาจเบื้องหลังราชวงศ์เช่นกันนะครับ ว่ากันว่าในช่วงเวลาวิกฤตนั้นเนี่ยมีการเสนอชื่อโอรสองค์อื่น ที่มีความเหมาะสมทั้งด้านการเมือง ทั้งด้านการทหารมากกว่าพระเจ้าธีบอ เช่น เจ้าฟ้าปะเตงเนี่ยเป็นเจ้าชายที่มีอำนาจ แล้วก็ได้รับความนิยมจากกองทัพ พระองค์มีความเด็ดขาดแล้วก็ชาญฉลาดมากๆนะครับ ซึ่งความฉลาดแล้วก็ความเด็ดขาดเหล่านั้นเนี่ยก็ยังแพ้เจ้าหญิงสุพยารัตน์นะครับทำให้กลุ่มของเจ้าฟ้าปะเตงเนี่ยถูกกันออกจากวงอำนาจอย่างเงียบเชียบ ก็มีข่าวลือถึงเรื่องของการชำระราชสำนักอย่างลับๆ เช่นการจับกุม การเนรเทศ การสังหาร ทำให้หลายพระองค์เนี่ยหายไปจากวังโดยที่ไม่มีคำอธิบายชัดเจน ขุนนางหลายคนก็ถูกสั่งปลดครับ ในวันที่ 1 ตุลาคมปีเดียวกันนั้น พระเจ้ามินดงเสด็จสวรรคต พระเจ้าธีบอขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าธีบอ กษัตริย์องค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์กนบอง และเป็นองค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้ครับ ราชสำนักมันเดเลเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เจ้าชายธีบอซึ่งเคยเงียบสงบ บัดนี้ทรงดำรงตำแหน่งกษัตริย์สูงสุดแห่งแผ่นดินพม่า ขณะที่พระนางสุพยารัตน์ขึ้นเป็นพระมเหสีหลวง แล้วก็มีอิทธิพลอย่างมากในวังครับ ภายนอกวังอาจดูเงียบสงบ แต่ว่าภายในวังเองกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด การหวาดระแวงระวัง อดีตเจ้านายฝ่ายเหนือ ฝ่ายใต้ ต่างฝ่ายต่างเลี่ยงการแสดงตน ข้าราชบริพารที่เคยรับใช้สายอื่น ก็ถูกแทนที่ ช่วงเวลานั้นเองเกิดเหตุการณ์กวาดล้างพระญาติ ตามบันทึกของชาวตะวันตก ซึ่งพระนางสุพยารัตน์สั่งประหารเชื้อพระวงศ์ระดับสูงจำนวนมาก ที่อาจจะเป็นภัยต่อบัลลังก์ บางรายเป็นแค่เด็กน้อยเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แม้จะมีผู้พยายามอธิบายเป็นเรื่องของการเมืองภายใน แต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พระเจ้าธีบอถูกจับตามองจากโลกภายนอก ในฐานะกษัตริย์ที่อ่อนแอและถูกชักใย ทั้งที่จริงๆ พระองค์ทรงพยายามจะเป็นกษัตริย์ผู้รักสันติ ที่ไม่ประสงค์จะใช้กำลังในวังให้เปื้อนเลือดครับ ในปีแรกของการครองราชย์ พระเจ้าธีบอเผชิญทั้งแรงต้านภายในและแรงกดดันจากภายนอก ราชสำนักอังกฤษเองในอินเดีย ซึ่งเคยพยายามผูกสัมพันธ์กับพระเจ้ามินดง ก็มองเห็นความปั่นป่วนในพม่า ว่าจะเป็นช่องว่างของความชอบธรรม เริ่มมีการแทรกแซงทางการทูต การค้า การข่าวกรอง เมืองมันดาเลย์ที่เคยเป็นจุดศูนย์กลางของอำนาจ กำลังกลายเป็นเมืองที่ถูกล้อมด้วยโลกยุคอาณานิคม แม่น้ำอิระวดีไหลเช่นเดิมนะครับ วัดและเจดีย์ยังคงรุ่งเรือง ผู้คนยังคงกราบไหว้พระพุทธรูปไม้สักอายุนับร้อยปี แต่เบื้องหลังนั้นราชอาณาจักรกำลังเข้าสู่ยุคมืดอย่างช้าๆ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในห้วงเวลาเดียวกันนั้น พระเจ้าธีบอทรงเริ่มแสดงบทบาทของพระองค์เอง พยายามจะออกกฎหมายหลายฉบับเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ หารือกับพระสงฆ์เรื่องการศึกษา และหาทางประนีประนอมกับขุนนางที่ภักดี แม้จะดูเป็นความพยายามที่โดดเดี่ยว แต่สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าธีบอไม่ได้เป็นเพียงหุ่นเชิดของพระมเหสีอย่างที่บางกลุ่มเข้าใจ พระองค์เป็นกษัตริย์หนุ่มที่ถูกดึงขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และเป็นกษัตริย์ที่พยายามจะรักษาอาณาจักรนี้ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในประวัติศาสตร์แห่งโลกตะวันออก มีสตรีน้อยคนนักนะครับ ที่จะมีชื่อก้องอยู่หลังม่าน ในเวลานี้พระนางสุพยาลัตเป็นหนึ่งในนั้น พระนางเป็นพระราชธิดาองค์หนึ่งของพระเจ้ามินดง และพระมเหสีอลองตายี ประสูติในพระราชวังมันดาเลในปีคริสตศักราช 1859 ปีเดียวกับพระเจ้าธีบอ ทั้งสองเติบโตมาพร้อมกันในราชสำนัก และมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นในฐานะพี่น้องร่วมมารดา แต่ในขณะที่พระเจ้าธีบอเป็นคนสุขุม เงียบขรึม พระนางสุพยาลัตฉลาดปราดเปรื่อง มีบุคลิกเฉียบขาด รู้ทันเกมการเมืองตั้งแต่วัยเยาว์ เธอเรียนรู้ทุกอย่างจากเบื้องหลังม่านที่กั้นห้องสตรีไว้ในวัง และเก็บทุกสิ่งไว้ในใจครับ ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้วันหนึ่งจะกลายมาเป็นผู้นำเงาทั้งอาณาจักร เมื่อพระเจ้าธีบอขึ้นครองราชย์ในปีคริสตศักราช 1878 พระนางสุพยาลัตกลายเป็นพระมเหสีหลวงของพระองค์ แต่เธอไม่เป็นเพียงแค่ยืนข้างหลังสามี แต่เธอต้องการมีส่วนในการปกครองอย่างแท้จริง ในวัฒนธรรมพม่ายุคนั้น พระมหากษัตริย์สามารถมีพระมเหสีได้หลายพระองค์ แต่พระนางสุพยาลัตไม่ยอมเช่นนั้นครับ เธอบังคับให้พระเจ้าธีบอรับเพียงเธอและพระพี่นางของตนเท่านั้นเป็นมเหสี และปิดโอกาสผู้หญิงอื่นในวัง พระนางสุพยาลัตกลายเป็นราชินีเพียงหนึ่งเดียว โดยไม่ต้องรอให้ใครแต่งตั้งครับ นี่คือการท้าทายขนบของระบบราชวงศ์พม่า แต่สะท้อนความเฉียบขาดของเธออย่างลึกซึ้ง หลังการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าธีบอ พระนางสุพยาลัตเริ่มลงมืออย่างเป็นระบบ เพื่อกำจัดศัตรูทางการเมืองที่อาจล้มราชบัลลังก์ เธอจับตาดูเชื้อสายราชวงศ์ทั้งหมด ทั้งเจ้านายในสายต่างๆ โอรสองค์อื่นๆของพระเจ้ามินดง ขุนนางเก่าที่มีความนิยมในหมู่ประชาชน หรือแม้แต่พระญาติคนสนิทของตัวเองก็เหมือนกันนะครับ ในประวัติศาสตร์เล่าว่าเกิดการประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวัง โดยไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่มีบันทึกของนักการทูตอังกฤษ และบันทึกบางส่วนของชาวพม่าระบุว่า พระนางสุพยาลัตมีส่วนในการสั่งลอบสังหาร หรือการขับออกนอกจากวังของคนจำนวนมาก ทำไมต้องทำเช่นนั้น บางคนอธิบายว่าเพราะพระนางมีความทะเยอทะยานสูง บางคนก็บอกว่าพระองค์ห่วงใยพระเจ้าธีบอ พระนางสุพยาลัตไม่ได้มีอิทธิพลเฉพาะในวังหลวงเท่านั้น เธอเริ่มเข้าไปแทรกแซงกิจการบ้านเมือง เธอปรึกษาขุนนางที่ไว้ใจ ส่งคนของตัวเองไปควบคุมหน่วยงานต่างๆ หรือแม้แต่การแต่งตั้งพระสังฆราช หรือหัวหน้าคณะสงฆ์ก็มีข่าวว่าเธอมีส่วน พระเจ้าธีบอแม้จะทรงมีพระปรีชาสามารถและเป็นคนใฝ่ธรรม แต่ไม่สามารถห้ามเธอได้ พระองค์รู้ว่าหากพระองค์ขัดขวางพระนางสุพยาลัตเกินไป วังอาจล่มสลาย บ้านเมืองอาจล่มสลาย จึงทรงเลือกที่จะปกครองร่วมกัน ขณะเดียวกันชาวต่างชาติเริ่มให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงในมันดาเลย์ โดยเฉพาะจักรวรรดิอังกฤษในอินเดีย ขุนนางอังกฤษมองพระนางสุพยาลัตว่าเป็นตัวอันตรายที่ทำให้พระเจ้าธีบอขาดความน่าเชื่อถือ ในขณะที่ชาติตะวันตกบันทึกถึงเธอว่าเด็ดเดี่ยวเกินหญิง บางรายถึงกับเรียกเธอว่าหญิงมารราชินี แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นครับ คือคนพม่าจำนวนมากกลับเคารพเธอในแบบที่แตกต่าง และเห็นว่าเธอทำให้ราชวงศ์ไม่ถูกดูแคลน แม้ต้องแลกด้วยความเจ็บปวด ในปีคริสตศักราช 1880 ถึง 1882 พม่าตกอยู่ในภาวะตึงเครียดมากขึ้น เศรษฐกิจชะลอตัว คนบางกลุ่มเริ่มไม่พอใจอำนาจวัง อังกฤษเริ่มเพิ่มการเจรจากดดันทางการค้า ขณะเดียวกันราชสำนักพม่าเริ่มมีกระแสที่แตกแยก แม้แต่ขุนนางที่เคยภักดี เริ่มสงสัยในทิศทางของราชวงศ์ พระนางสุพยาลัตเฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมด เธอรู้ว่าศัตรูครั้งนี้ไม่ใช่เจ้านายอีกต่อไป แต่คือต่างชาติที่กำลังเริ่มจะยึดครอง คือคนที่มาพร้อมกับเรือเหล็ก ปืนไฟและธงจักรวรรดิ เธอเริ่มเตรียมการอย่างรอบคอบ มีบันทึกจากขุนนางอังกฤษเล่มหนึ่ง ระบุไว้ว่าในปีคริสตศักราช 1883 เราไม่ควรประเมินราชสำนักมันดาเลต่ำ แม้กษัตริย์จะเงียบ แต่ราชินีกลับเคลื่อนไหวไม่หยุด พม่าไม่ได้มีผู้นำเพียงคนเดียว แต่มีผู้นำถึงสองคน ในเงาของการปกครอง พระนางสุพยาลัตเป็นหญิงที่ยืนอยู่กลางหมากกระดาน เธอไม่ได้มองว่าเธอกำลังเล่นเกม แต่เธอเชื่อว่าเธอจะปกป้องทุกอย่าง จักรวรรดิอังกฤษในศตวรรษที่ 19 กำลังขยายอาณาเขตอย่างต่อเนื่อง ภายหลังการยึดอินเดียได้สำเร็จ อังกฤษมีเป้าหมายใหม่ นั่นคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เส้นทางการค้า ดินแดนยุทธศาสตร์ พม่าซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอินเดียกับจีน จึงกลายเป็นหมากตัวหนึ่งที่สำคัญบนกระดาน ในสายตาของลอร์ดและข้าหลวงใหญ่แห่งอินเดีย พม่าคือดินแดนที่ยังไม่เปิดประตู และนั่นคือสิ่งที่จักรวรรดิไม่อาจยอมให้ดำรงอยู่ได้ ก่อนพระเจ้าธีบอจะขึ้นครองราชย์อังกฤษได้ทำสงครามกับพม่ามาแล้ว2ครั้ง สงครามอังกฤษพม่าครั้งที่1ในปีคริสตศักราช 1824 ถึง 1826 จบลงด้วยการสูญเสียอารากันและเทนาสเซรินของพม่า สงครามอังกฤษพม่าครั้งที่2 ปีคริสตศักราช 1852 อังกฤษยึดเมืองย่างกุ้งและพม่าตอนล่าง หลังจากนั้นพม่าจึงเหลือเพียงตอนกลางและตอนบน โดยมีเมืองบันดาเลเป็นเมืองหลวง อังกฤษตั้งแนวชายแดนทางใต้ไว้ และจับตามองการเคลื่อนไหวของราชสำนัก แต่ยังไม่มีทีท่าจะยึดพม่าในทันที ด้วยเหตุผลหลายประการ ทั้งการบริหารการเมืองระหว่างประเทศ และความต้านทานของชาวพม่า เมื่อพระเจ้าธีบอขึ้นครองราชย์ทุกอย่างเปลี่ยนไป ราชสำนักอังกฤษมองว่าพระองค์ยังหนุ่มและอ่อนต่อการเมือง ถูกควบคุมโดยพระนางสุพยาลัต สิ่งนี้นำไปสู่ความไม่เชื่อมั่นอย่างที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงต้นทศวรรษ 1880 พระเจ้าธีบอมีความพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับฝรั่งเศส ซึ่งกำลังเข้ามามีบทบาทในอินโดจีน พระองค์ส่งทูตไปเจรจากับฝรั่งเศส เพื่อเปิดเส้นทางการค้าและลดอำนาจผูกขาดของอังกฤษ ข่าวการติดต่อกับฝรั่งเศสสร้างความตื่นตระหนกอย่างยิ่งในอินเดียอังกฤษ เพราะหากพม่าหันไปจับมือกับฝรั่งเศสจริง นั่นหมายถึงการเปิดแนวรบตะวันออกให้ศัตรูจักรวรรดิ บันทึกของลอร์ดดัฟเฟอริน ข้าหลวงใหญ่แห่งอินเดียระบุว่า เราต้องไม่ปล่อยให้พม่าเป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศส ไม่เช่นนั้นเสถียรภาพของอินเดียจะตกอยู่ในความเสี่ยง เวลาเดียวกันมีเหตุการณ์หนึ่งที่กลายเป็นข้ออ้างอันเป็นทางการในการเปิดศึกกับพม่า นั่นคือกรณีของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาเทรดดิ้งคอร์ปอเรชั่น บริษัทนี้มีสัมปทานป่าในพม่า อ้างว่าถูกทางการพม่าเรียกเก็บค่าปรับอย่างไม่เป็นธรรม อังกฤษร้องเรียนผ่านช่องทางการทูต ราชสำนักพม่าปฏิเสธข้อกล่าวหา อังกฤษจึงถือว่าเป็นการดูหมิ่นจักรวรรดิ เป็นเหตุอันชอบธรรมในการใช้กำลัง ในเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช 1885 อังกฤษส่งคำขาดถึงพระเจ้าธีบอมีสาระสำคัญ 3 ประการ ให้ยกเลิกบทลงโทษของบริษัทอังกฤษทันที ให้รับคณะทูตอังกฤษประจำในมันดาเลย์ ให้เปิดการค้ากับอังกฤษอย่างไม่มีข้อจำกัด พระเจ้าธีบอและพระนางสุพยาลัตเรียกประชุมราชสภา เสียงส่วนใหญ่ไม่ต้องการยอมรับ พวกเขาเห็นว่าการยอมรับเท่ากับการยกแผ่นดินให้จักรวรรดิ พระเจ้าธีบอทรงเลือกปฏิเสธคำขาด แม้จะรู้ดีว่าเป็นสงครามแห่งการล่มสลาย ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1885 กองทัพอังกฤษจำนวน 10,000 นาย พร้อมปืนไฟและเรือกลไฟ เคลื่อนทัพเข้าสู่พม่าจากทางใต้ สงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 3 เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ แต่ในครั้งนี้พม่าไม่มีโอกาสสู้ กองทัพพม่ามีน้อย อาวุธล้าหลัง และบัญชาการที่ไม่สามารถรวมศูนย์ได้ทันที ในหลายเมืองกองทัพไม่สามารถต้านทานเกิน 2-3 วัน ทหารอังกฤษรุกขึ้นตามลำน้ำอิระวดี เข้าถึงมันดาเลย์ภายในเวลาไม่ถึงเดือน พระเจ้าธีบอและพระนางสุพยาลัตทรงตัดสินพระทัยที่จะไม่ให้เกิดการนองเลือดในเมืองหลวง พระองค์สั่งการให้กองทหารถอยกลับ และให้ราษฎรอยู่อย่างสงบ พระองค์ตัดสินใจยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตผู้คน แม้จะหมายถึงการสิ้นสุดของราชวงศ์ ในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1885 พันโทเซลเดน ในนามของรัฐบาลอังกฤษ นำกองทหารเข้าวังหลวงมันดาเลย์ พระเจ้าธีบอประทับอยู่อย่างเงียบๆบนพระแท่น พระนางสุพยาลัตทรงนั่งอยู่เคียงข้าง ไม่มีการประท้วง ไม่มีเสียงปืน มีเพียงความเงียบที่ดังก้องไปทั่วแผ่นดินพม่า นักวิชาการต่างชาติรายงานเหตุการณ์นั้นว่า ไม่ใช่ภาพของกษัตริย์ผู้พ่ายแพ้ แต่คือภาพของชายหนุ่มผู้รับผิดชอบต่อแผ่นดิน โดยไม่ยอมปล่อยให้บ้านเมืองจมอยู่ใต้เปลวไฟ 2 วันต่อมา พระเจ้าธีบอและพระมเหสีสุพยาลัตพร้อมด้วยพระธิดาถูกนำตัวออกจากวัง เดินทางลงสู่ใต้ สู่เมืองย่างกุ้ง และจากนั้นสู่การเนรเทศในอินเดีย ขณะที่ธงอังกฤษถูกชักขึ้นเหนือพระราชวังมันดาเลย์ ราชวงศ์โคนบองถึงเวลาสิ้นสุด ที่ริมฝั่งแม่น้ำอิระวดี เรือกลไฟของอังกฤษจอดเทียบท่า เรือลำนี้มีความหมายว่าเงียบสงบในภาษาพม่า มันเป็นความตั้งใจของอังกฤษที่ไม่ต้องการให้พระเจ้าธีบอถูกจารึกว่าถูกจับกุม แต่เป็นการเดินทางไปพำนับที่ใหม่ พระเจ้าธีบอทรงก้าวขึ้นเรืออย่างสง่างาม พระนางสุพยาลัตตามหลังขึ้นไป พระธิดาทั้งหมดร่วมโดยสาร แม่น้ำอิระวดีซึ่งเคยเป็นสายเลือดของอาณาจักร บัดนี้กลายเป็นสายน้ำที่พากษัตริย์และราชวงศ์ออกจากบ้านเกิดของพระองค์เอง ในเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าอังกฤษจะพาพระองค์ไปที่ไหน มีข่าวลือมากมายแพร่สะพัดว่าจะถูกส่งไปที่อินเดียตอนกลาง ไปแอฟริกา หรือว่าอังกฤษจะลอบปลงพระชนม์ หลังจากล่องแม่น้ำอิระวดีลงสู่ย่างกุ้ง พระเจ้าธีบอและครอบครัวถูกพักชั่วคราวในบ้านพักของอังกฤษใกล้ปากอ่าว จากนั้นเพียงไม่กี่วัน ในยามค่ำคืนที่ไม่มีพระจันทร์ เรือกลไฟลำใหม่ก็นำพระองค์ออกจากแผ่นดินพม่า การเดินทางข้ามอ่าวเบงกอลใช้เวลาหลายวัน เรือลำนั้นมาถึงเมืองมาดัส และขึ้นรถไฟต่อไปสู่เมืองเล็กๆ ริมทะเลอาหรับ เมืองนี้ชื่อว่ารัตนคีรี เมืองนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย ห่างจากศูนย์กลาง ไม่มีวัด ไม่มีวัง ไม่มีแม้แต่คนที่พูดภาษาพม่า มีเพียงบ้านหลังเล็กๆสีขาว ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ หันหน้าออกสู่ทะเล พระเจ้าธีบอทรงใช้ชีวิตณที่นั้น 30 ปี จนกระทั่งพระธิดาเติบโต พระนางสุพยาลัตเป็นหัวใจของครอบครัว และพระองค์กลายเป็นกษัตริย์ที่ถูกลืมในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิด บันทึกของเจ้าหน้าที่อังกฤษในรัตนคีรีระบุว่า พระเจ้าธีบอไม่เคยพูดถึงมันดาเลย์อีกเลย พระธิดาสามพระองค์ได้แก่พระธิดาสุปยาจี สุปยาเล และสุปยาชายะ เติบโตในเมืองเล็กๆรัตนคีรี เธออยู่กับครอบครัวเหมือนคนธรรมดา ไม่ได้อยู่ในฐานะเจ้าหญิงแห่งพม่า พระเจ้าธีบอใช้ชีวิตอย่างสงบ ปลายปีคริสตศักราช 1916 พระเจ้าธีบอทรงประชวรและสิ้นพระชนม์อย่างสงบ ในคืนเดือนธันวาคม ขณะที่พระชนมายุ 57 พรรษา ไม่มีพิธีศพ ไม่มีการทูต ไม่มีราชวงศ์ มีเพียงพระนางสุพยาลัต พระธิดา และข้าราชบริพารคนสนิท รวมถึงชาวบ้านรัตนคีรีไม่กี่คน พระองค์ถูกฝังในสุสานเล็กๆของเมือง ไม่มีป้ายราชวงศ์ ไม่มีคำสรรเสริญ มีเพียงชื่อจารึกธีบอ พระเจ้าธีบอไม่เคยกลับสู่พม่า ไม่มีพระราชพิธีรับศพ ไม่มีการย้ายพระอัฐกลับบ้านเกิด ไม่มีแม้แต่รูปของพระองค์ หลังจากพระเจ้าธีบอสวรรคตเมื่อเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช 1916 ณ เมืองรัตนคีรี ประเทศอินเดีย พระนางสุพยาลัตพระมเหสีของพระองค์ยังคงพำนับอยู่ในบ้านหลังเดิมที่รัฐบาลอังกฤษจัดให้ เธออาศัยอยู่ที่นั่นกับพระธิดาและข้าราชบริพารที่เหลืออยู่จำนวนน้อยมาก ในปีคริสตศักราช 1919 รัฐบาลอังกฤษได้อนุญาตให้พระนางสุพยาลัตพร้อมพระธิดาเดินทางกลับพม่าหลังใช้ชีวิตในรัตนคีรีมากว่า 34 ปี การอนุญาตครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าธีบอเป็นเวลา 3 ปี และท่าทีของอังกฤษต่อพระราชวงศ์พม่าค่อยๆผ่อนคลายลง อย่างไรก็ตาม อังกฤษยังจำกัดเส้นทางการกลับบ้าน โดยไม่อนุญาตให้พระนางพำนับอยู่ที่มันดาเลย์ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์โกนบอง เธอได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ในเมืองย่างกุ้งเท่านั้น บ้านพักของพระนางตั้งอยู่บริเวณถนนสายหนึ่ง ไม่ไกลจากทะเลสาบกันดอจี เป็นบ้านสองชั้นขนาดไม่ใหญ่ มีสวนเล็กๆ ไม่มีข้าราชบริพารหรือทหารดูแล แม้จะได้รับการอนุญาตให้กลับสู่มาตุภูมิ แต่พระนางสุพยาลัตไม่ได้รับการฟื้นฟูสถานะจากทางการ ไม่มีการประกาศให้เป็นอดีตราชินีอย่างเป็นทางการ ไม่มีพิธีต้อนรับจากรัฐบาลอาณานิคม ไม่มีการเชิดชูพระเกียรติในระดับสาธารณะ พระนางใช้ชีวิตอย่างสงบในบ้านหลังนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมือง แต่ยังคงรักษาจารีตของราชวงศ์อย่างเคร่งครัด พระธิดาทั้งสามที่ถูกเนรเทศไปพร้อมกับพระนาง ได้แก่ สุปจายี สุปยาเล และสุปยาชาละ พวกเธอมีชีวิตในสังคมพม่าอย่างเงียบงัน หลังกลับมาอยู่ที่ย่างกุ้ง ไม่มีใครแต่งงาน ไม่มีตำแหน่งในสังคม ทุกคนดูแลพระมารดาอย่างใกล้ชิดในย่างกุ้ง แม้จะอยู่ห่างจากอำนาจและไม่มีผู้คนรายล้อมในเช่นอดีต พระนางสุพยาลัตยังมีคนในระดับสามัญแวะมาเยี่ยมบ้างเป็นบางครั้ง โดยเฉพาะชาวพม่ารุ่นเก่า ที่จำภาพพระราชินีในพระราชวังมันดาเลย์ได้ในวัยเด็ก บางคนมาเพื่อแสดงความเคารพ บางคนมาเพื่อขอพร บางคนต้องการเห็นเธอสักครั้งก่อนตาย พระนางสุพยาลัตเริ่มประชวรจากโรคชรา และยังคงประทับอยู่ที่บ้านเดิมจนวาระสุดท้าย ไม่มีการย้ายไปพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่มีการร้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลอังกฤษ พระนางสิ้นพระชนม์ในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1925 ขณะที่มีพระชนมายุ 66 ปี ที่บ้านพักในย่างกุ้ง พิธีศพของพระนางจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายตามประเพณีพุทธศาสนา ไม่มีการประกาศไว้อาลัย ไม่มีขบวนแห่ ไม่มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชาวพม่าจำนวนหนึ่งมาร่วมพิธีด้วยความเคารพ สถานที่ฝังพระศพของพระนางอยู่ที่สุสานในย่างกุ้ง ไม่มีป้ายหรูหรา ไม่มีรูปเหมือน มีเพียงแผ่นหินเล็กๆ จารึกพระนามว่า พระนางสุพยาลัตพร้อมวันเดือนปีที่สิ้นพระชนม์ ชีวิตของพระนางแสดงถึงความยึดมั่นในอัตลักษณ์ของราชวงศ์ การรักษาพระเกียรติ และการดำรงอยู่ของความทรงจำ แม้ในโลกที่ไม่เหลือสิ่งใดให้ปกป้อง แต่พระนางคือความทรงจำสุดท้ายของราชวงศ์พม่า หลังการสิ้นพระชนม์ของพระนางสุพยาลัตในปีคริสตศักราช 1925 ราชวงศ์โกนบองไม่มีพระบรมวงศานุวงศ์องค์ใดที่ยังมีสถานะในสายตารัฐบาลอังกฤษ หรือในระดับสาธารณะอีกต่อไป พระธิดาของพระเจ้าธีบอที่ยังมีพระชนชีพอยู่ ใช้ชีวิตอย่างเงียบงันในพม่า ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีบทบาท ไม่มีใครกล่าวถึงในฐานะราชวงศ์ ในช่วงหลังการล่มสลายของราชวงศ์ มีการเคลื่อนไหวของชาวพม่าที่เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับบทบาทของอังกฤษและเรียกร้องเอกราช แต่ความเคลื่อนไหวเหล่านั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระราชวงศ์อีกต่อไป อุดมการณ์ฟื้นฟูราชวงศ์ไม่เคยถูกจุดขึ้นอีก แม้ในหมู่ชาวพม่าจะเคารพภักดีและจงรักภักดีต่อพระเจ้าธีบอและพระนางสุพยาลัตแต่ความเงียบที่ก่อตัวขึ้นถูกกดทับในยุคอาณานิคมทำให้ราชวงศ์โกนบองค่อยๆถูกลืมจากความทรงจำไป จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ 20 ประวัติศาสตร์ของพระเจ้าธีบอเริ่มกลับมาได้รับความสนใจ โดยเฉพาะในหมู่นักประวัติศาสตร์ นักเขียนและผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชีวิตของพระองค์ในฐานะกษัตริย์ที่ถูกเนรเทศเริ่มหยิบยกขึ้นมาศึกษา เปรียบเทียบและวิเคราะห์ในมุมใหม่ ไม่ใช่เพียงการล่มสลายของราชวงศ์แต่สะท้อนของบทเรียนในยุคอาณานิคม พระตำหนักรัตนคีรีในอินเดีย ซึ่งเคยเป็นที่พำนับของพระเจ้าธีบอ ถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ โดยรัฐบาลท้องถิ่นเพื่อระลึกถึงกษัตริย์ผู้ถูกเนรเทศ ซึ่งกลายเป็นบุคคลสำคัญทางวัฒนธรรมและระหว่างประเทศอินเดียพม่า ในขณะเดียวกันทางรัฐบาลเมียนมาในยุคใหม่ มีการพูดถึงพระเจ้าธีบอมากขึ้น ในฐานะส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แม้จะไม่มีการฟื้นฟูพระราชวงศ์หรือการถวายพระเกียรติในระดับรัฐ แต่ชื่อของพระองค์ปรากฏในหนังสือเรียน บทกวี บันทึกหลายฉบับของชาวอังกฤษที่มีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าธีบอในรัตนคีรี ต่างระบุพระองค์ว่าเป็นบุรุษที่สุภาพ สงบ มีศักดิ์ศรี ไม่เคยกล่าวโทษ ไม่เคยโกรธ แม้จะต้องใช้ชีวิตในฐานะผู้แพ้อย่างสมบูรณ์ พระเจ้าธีบอไม่เคยกลับไปพม่า ไม่เคยเห็นบันเดเล ชีวิตของพระเจ้าธีบอเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่าน จากราชบัลลังก์สู่ความเงียบ จากพระมหากษัตริย์ผู้ถูกต้อนรับด้วยเสียงสังและคล้อง สู่การเป็นชายชรา ผู้ยืนเงียบอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังท้องทะเลที่ไม่มีคำตอบ หลังการสิ้นพระชนม์ของพระนางสุพยาลัตในปีคริสตศักราช 1925 ความเงียบงันเกิดขึ้นทั้งย่างกุ้ง ไม่มีฐานันดรศักดิ์ ไม่มีราชวงศ์ ไม่มีบทบาททางการเมืองอย่างเป็นทางการ เราปิดเรื่องราวของพระเจ้าธีบอและพระนางสุพยาลัตจากบันทึกของประวัติศาสตร์ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของออกแบบความสุขและ Good Night Story ในคืนนี้ ขอบคุณที่ติดตามฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ เรื่องราวของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทำให้เราได้มองเห็นการล่มสลายของราชวงศ์หนึ่ง เพื่อการอยู่ต่อของประเทศ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมพร้อมกับพระเจ้าธีบอและพระนางสุพยาลัตต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามฟัง คืนนี้ Good Night ครับ